สวยขยี้ใจกับกระบะ สี่ ประตูผ่อน หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา กับรถ Toyota Revo สองจุดสี่ Z Edition ปี สองพันยี่สิบ รถเจ้าของเดียวลำดับเดียว ราคาโปรโมชั่นเพียง สี่แสนห้าพัน บาท เรามาดูความสวยของคันนี้กันค่ะ กระจังหน้าสีดำเมทัลลิก มาพร้อมโลโก้ TOYOTA ไฟหน้า multi-reflector นี้จัดทรงลงล้อเท่ๆมาแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างสีดำ มือเปิดประตูก็สีดำ ภายในเบาะผ้าสวยๆ สะอาดๆค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและ Apple CarPlay ได้ค่ะ เกียร์ หก สปีดอาเอ๋เบาะหลังนั่งสบายกว้างมาก ดูห้องเครื่องกันค่ะพี่ๆ สวยๆ ใหม่ๆ เดิมๆ แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ ต้องมาที่หมวยหมวยนะจ๊ะ จัดทรงลงล้อมาให้พร้อมขนาดนี้ สนใจรีบทักเข้ามาทางเพจหมวยหมวย หรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้หรือว่าโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ว้าว ค่ะ
จัดให้เลยฟรีดาวน์ไม่ต้องวางเงินจองไม่ต้องกลัวยึดมัดจำ บริการจัดไฟแนนซ์ส่งรถถึงบ้านทั่วไทย ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวใหม่ทั้งหมด หมวยหมวยเกรทคาร์รถยนต์มือสองสมุทรสาคร ร้านอยู่เยื้องบิ๊กซีมหาชัยคลองคุดถนนเศรษฐกิจ เปิดทำการทุกวัน แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น ถูกใจคันนี้เพียงคอมเมนต์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลย ทักแชทหรือโทรด่วนหาเราได้ที่ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด เก้า สอง ห้า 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 ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง